ทุกคนด้วย วันนี้ Jack Frost TV Jack Frost TV มาอะไรเนี่ย มาเปิดแพ็คหนึ่งพอ อาทิตย์หน้าเข้าตู้มาใหม่นะฮะ เปิดชุดเดียวพอ นะช่วงอะไรเป็นช่วงอัตรา drop อัศวินฮะอีก50 นาทีด้วย คิริเอลกับ อะไรของชื่อว่าอะไรใครครับ เอาละใครล่ะ มาเปิดแป๊บเดียวนะฮะแพ็คเดียวเท่านั้น โอ้ขอ คิริเอลอย่าเพิ่งมาหรอคิริเอลอ่ะขอใครก่อน32ก่อน นะกดกันเลย โอ้มันต้องมีสูตรดิมันต้องมีสูตรเดี๋ยว ต้องย้าย channel ครับเอ้าเราเข้า channel อื่นหรือนี่ โอเคครับ channel นี้ก็ได้ ใช้สูตรของเราคือครับนี่ ดู นี่ดู นี่กดค้างกดอย่างนี้ไว้ก่อน นี่ของดีอาจจะ drop พูดเลย ทำอีกสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ โอ้ย เสียวครับเสียว สักตัวกี่ใบปึ๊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 บอุ้ย3 4ใบว่ะ อุ้ยมีโอกาสว่ะ เปิดใบกาก่อนครับ ใบแรกอุ้ยไม่มีว่ะ ใบสองอุ้ยไม่มีว่ะ สามอุ้ยไม่มีว่ะ ตัวอะไรวะแคตตี้ เอ้ย โอ้ไม่มีนะฮะ เอาไงดีท่านผู้ชม ไอ้อยากนี่อีกแล้วโอ้ย งั้นนะครับเอาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้แพ็คหนึ่ง เพื่อความสบายใจ แต่เพชรกูจะหมดอ่ะเนี่ยกูจะหาจากไหนวะเนี่ย นะครับ เอาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ3 2 1กดเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย5ใบว่ะ5ใบว่ะโอ้โห โอ้ย โอ้ยแสงไม่มาอะไปหลงกู40แล้ว ตัวอะไรวะหลิงหลิง โอ้เผิงเยียน โอ้ยยูชิน เปิบเอเรียนะฮะโอเค เอาเปิดอีกแพ็คหนึ่งอีกแพ็คหนึ่งอีกแพ็คหนึ่ง ยังไม่หยุดไม่หย่อน เรายังไม่หยุดเรายังไม่หยุดชีวิตยังก้าวต่อไปได้อีก ก้าวต่อไปได้อีก โอเคกด แพ็คที่3แล้วนะ พูดเลยอะตอนนี้แพ็คที่3แล้วอะ ไม่มาไม่ได้อะเฮ้ยมาไม่ได้อะอุ้ย3ใบว่ะ3ใบว่ะท่านผู้ชม โอ้โหไม่มา โอ้โห โอ้โห เอา มาถึงขนาดนี้แล้วต้องเอาอีกแพ็คหนึ่งครับ <laughs> อีกแพ็คหนึ่งครับอีกแพ็คหนึ่ง อีกแพ็คหนึ่งอีกแพ็คหนึ่ง มาอีกแพ็คหนึ่งอีกแพ็คหนึ่ง ปึ๊บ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 นี่ นี่ โอ้ยขอสักตัว อะไรก็ได้คิริเอลอะเลดเนี่ยเหรอ อ้าว สุ่มผิดใบ อ๋อ สุ่มผิดการ์ดครับโอ้ยเหี้ย สุ่มผิดการ์ดโอ้ยเสียไปผิด ไม่เป็นไรเหลือ200เพชรแล้วกดอีกก็เหลือ200เพชรโอเค กดอีกรอบครับกดปิดการ์ดได้ไงนี่กด50เฉยเลย โอเค เอาใหม่เอาใหม่ นี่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  เอามาดิมาดิ โอ้ยครั้งนี้ขอละเปิดมา 4-5 แพ็คแล้วเนี่ย เปิดมานานแล้วเปิดมานานแล้วปึ๊บโอ้โหอ้าวจิบหมาย เดี๋ยวเคลียร์สวินแป๊บ <laughs> เคลียร์แป๊บนึง เคลียร์แป๊บนึง เอาไปบวกก่อน ไปบวกไอ้ใครด้วย บวกไอ้ใครด้วย บวกไปเลย2ครับ บวกไปติด5เดติด2วะ เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ครั้งนี้ต้องสุดท้ายแล้วอะ ต้องขอหน่อยอะตอนนี้ พันเพชรของกูเนี่ยเก็บมาช่วยชีวิต ต้องขอหน่อยละ ติด5เดี๋ยวโอ้โหติด3อ่ะ ต้องมีบ้างแล้วต้องมีบ้างแล้ว ก็นี่มันไม่มีเลยนะ โอ้ยติด5เลยนี่4แล้วเนี่ย5ดิเนี่ยแหละ5รอกักหาอะไร มาไปเก็บของกัน มาอีกแพ็คหนึ่ง แพ็คสุดท้ายแล้วแพ็คอ้าวกูเข้าต่อสู้ไหมเนี่ย โอเค แพ็คนี้แพ็คสุดท้าย ที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นกัน ความอำนาจอุบาทของผม จะมีหรือไม่ ความโชคดีจะมีหรือไม่ 3 2 1อ้าวเดี๋ยวกดผิดไอ้สัตว์ เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ยโอ้ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเคยได้เพราะทำอย่างนี้แหละ ครั้งหนึ่งที่ได้ใครอ่ะ เฮ้ยจะเอากด เฮ้ยโอ้ยกูเกือบกดผิดอี50เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียว โอ้โห3ใบ ไม่ช่วยกันเลย3ใบโอ้โห เปิดใบกากครับ ขอสักใบดิกูไหวละกูไหวละกูไหวละ โอ้ยใบแรก เฮ้ยใบสองใบสองเฮ้ยโอ้ยไม่มาไม่มา ใบสามใบสามครับ <laughs> ใบสุดท้ายของโลก เฮ้ยโอ้ย เหี้ย โอ้เอลิน เศร้าโศกอนาถเหลือ200เพชรกับจาก1,200 1,257เพชร และที่เรารู้คือ เลดหัวคุย โอ้3ดาวเต็มเลยเฮีย ครับขอลาไปก่อน <laughs> ขอลาพ่อ ขอลากันไปก่อนนะครับ แหมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ